ย้ายไป
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ วันนี้นะคะ เติมพลังก่อน ออกทำงานช่างใหญ่จะพาเฮ็ดหยังนุมื้อนี้
บ่อยาก
บ่จัก
อืม
อ่า
แต่สั่งหน่อยสวนเฮ็ดซุ่มว่าซั่น
เฮ็ดซุ่ม
จักจักซุ่มหยัง
บ่
เดี๋ยวกินน้ำ
น้ำ ค่ะวันนี้ก็
ห้องน้ำต่อป่ะ
ห้องน้ำต่อหรือว่าจังไดมื้อนี้
ห้องน้ำนะ
แล้วแต่บ่
เทคานมา
บทที่แล้วที่เพื่อนมา
อ๋อเลย อ๋อเทพื้นก่อน
เทพื้นเลยบ่ บ่ลองช่าง ผู้สาวฝากความคิดฮอดได้มือเด้อ จากเยอรมันฮู้จักอยู่บ่
อยู่เรา ยังมาคอมเมนต์อยู่ในช่องผมอยู่นี่
เขามาอยู่บ่
มาอยู่
ฝากขึ้นฮอดผู้บ่าวค่อยแหน่เด้อเพิ่นว่า พอดีอยู่บ่ แซ่บอยู่โอ้อันนั้นน่ะ
แซ่บแซ่บ
หมูหันน่ะอุ่นแล้วอุ่นอีก เดี๋ยวเบิ่งยาอุ่นอีกก่อน เมื่อคืนนี่ก็อุ่นได้ ลืมแล้ว อยากให้ เพราะว่าไข่น้อยยังไม่ได้กินอยู่นี่ซ้ำนี่แหละ อุ่นเธออีกกันเด้อ
เอามาทอดนะ ทอดตั้งใจเย็นนิดนึง หมูหันตัวสิบโล
ถอดเลย
อุ่นอุ่นไม่รอดบ่
ทอดเลยบ่ ทอดก็ทอด
เป็นตัวเลยป่ะ
อืม
เป็นตัวเลยแล้ว จากคุณ ก็เลยว่า
ไอ้ดำกินแล้วบ่
คุณเท่าไหร่
หมดแล้วไหม
เนี่ยกินเลยกินเลยครับ
ฮะ
ผมอิ่มไข่อ่ะ
อืม
น้อยมาเอากินให้เลย
อืมเรา เอาอยู่กินดาวตัวไปเลย
เดี๋ยวอัน
อิ่มแล้วเนี่ย
จากคุณพี่ลาวัน
อ๋อ ถือเติมตะเกียงถือมาทอดของนะเฮ้ย
ค่อยว่ามีเธอเจ้าเห็นอยู่
ยี่ห้อชัดเจนขนาด
มันมีได้เหรอเอ็นเลย มันมีได้เนาะ
ชื่อมันนะ
ก็ได้เอามาแหละ เอามาเมื่อคืนนี่แหละ
ติดสติ๊กเกอร์ของเนี้ยผมก็จะคอยเห็นเลย
เชียงมาอย่างดีจะมากิน
เซิ
จับมาใน
โฟกัส
งได้เซิง
รังหมดเลย จับมาในรังหมดเลย
โฟกัสกับระดับแสง ถูกล็อกมันคือล็อกค่ะ
ล็อกไปเลยสั่งดาม
โอ้มันเออมันไม่ล็อกแล้ว
โอ้สามไม้เลย
อะไรนะ
คอยมีท่ายไหม
โอ้สามไม้
พยายามมันติดแดงติดดำ
เออยาไทยผู้เดียวเจ๊
เหลืองไหม
คอยมีท่าย
อย่าเพิ่งอิ่มเด้อ
โอ๊ยอิ่มไป
ใครยังไม่ได้กินเนี่ย
อิ่มละ
คอยทายให้ลุงอิ่มก่อน
แซ่บเด้อ แซ่บเด้อหมูหัน
ช่างดำมาบ้านข่อยมาบ้านเนี่ย อุ่นวะหัวมันมา
เขาน่ะเขาลืมจับระดับ เอามันเปลี่ยนนั่น เลเซอร์เบิร์ด ไฟเบิร์ดวับใส่ขีดเก้ากันเนี่ย
จำกันอยู่สองเสา
เสาหนึ่งพัด
น้ำดำเปลี่ยนเส้นหนึ่ง
เท่าไรทางหนึ่งพัดทิปเท่าไรละ
สิบสี่
ตัวหุ่นที่ผ่า
อืมตัวนั้นนะตัวพุ่นละ
ตัวนี้มันก็ได้ สิบสอง
ดินมันน่ะบ่
แม่ งั้นก็เอาหัวเสาไปเลย
เลเซอร์ แบตเบิร์ด เอาไปชาร์จไปแต่บริจับเหมือนลืม
ก็ที่ลงที่เลยนะ
เออ
นี่เราอีก ก้อนแรกวางก่อนเลย
เขาว่าจะเอา พุทธท่อหนึ่ง
พอยังครับ
เพชรอีกห้องนึงเหรอมันก็ต้องพุทธอีกท่อนึง
ฟุตกับฟุต
ต้องไปพุทธได้เราพุทธไม่ได้เลย เพื่อเขาเข้าห้องน้ำพร้อมกัน
มันกันระดับน้ำมันก็สิ <laughs> ระดับน้ำมันก็เสียมเก่าแล้วครับเจ้าจะฟุตเนาะฟุตเนี่ยมันเลิกเผื่ออนาคต
ไม่ได้หรอก
เผื่อน้ำมันบ่มี
แมลงยังลาบลาบกระเตะตัวนี้
คือเลยคือได้หลายแท้ก็เตะนะ
ได้กระเตะ เมื่อคืนเมื่อคืนนี้หนูเมื่อคืนนี้หนู
เพราะว่าเอาบ้างมาลาบ เอาบ้างมาลาบเธอกระเตะนะ กินบ้างเบิด
เอาเครื่อง เครื่องสูบน้ำ สำคัญมาก เครื่องสูบน้ำเสียบปลั๊กแล้วดูดดูดขึ้นไปใส่แปลงพักพี่แอน
ดูดดูดขึ้นไปเลยบ่ครับ มันใส่แนวไหน อันตัวอันยาวพระลาบคืออัน
ดำเอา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 กระโตกน้อยมาเนี่ยดำ
นี่จะสอบ
ดำ
เพื่อนวัก เพื่อนน้อง
กระโตกน้อยมาคือปลาเนี่ย
พ่อกันดิย่านี่ลากไปหดน้ำในซอมัน
เอากะละมังที่เป็นเบือ
เอามาเลยเออเอออันนั้นละอันนั้นละตัวเท่ามาละอันนั้นละ
กะละมัง ที่เป็นเบือ
ตอกรักคำยัน เห็นสามอย่างยัน ปั๊มลงหัน ไอ้ปั๊มมันติดดิน
เดี๋ยว
แอนดูกันไปใส่แปลงพักพี่แอน
เอามันสุ่มๆเลยเนาะครับ
ดินผสมเนาะดิน
เดี๋ยวผมมาแต่อันบ้านม่วงก่อน
กระจายดิน ให้มันแห้งก่อน
ครับ
ถมลานมันมัน
ถ้าได้ไปบ่
ปรับลานแล้วก็ถมให้ถึง
อืมค่อยจะไป ติดฟิล์มครับอันซื้อเจ็ดสี
ผมแต่งได้บ่ลงบ่
มื้อเช้านี้ก็อันล้มแหละ
ตรงนี้แหละ ก่อนทางบ้านมัน
มาถึงหลักไทย
เอาเดี๋ยวเราขึ้นมา
โอ้ยในบ้อง เอ้ายืมกันมาแล้วเหรอ
มีกันหมดแล้ว
ใส่มันติดตั้งได้ไหนอัน
ปวดลงจากจุดก็ไหลเอาเลย
เดี๋ยวมันก็แห้ง ไปสูบหด
สูบโหดพักบ่
น้ำพัก
เออเอาไปตั้งไว้เฮอโลด ไปปั้นเฮอเทิงน่ะเด้อมือเด้อเฮอเธอหลังบ้านยาน่ะเด้อ แล้วพาได้ปลูกก่อนมันนี่อ้าป่าบ่หรือกบมืด
บ่แล้ว ป่า
แม่นบ่
กบมันจำศีลแล้วทุกมื้อเนี่ย
มันจำโอ้กบมันจำศีลบ่
อืมหน้าหนาวแล้วเนาะ
อืม โอ้มีแต่ปลาปลาเค็งบ่ อะมองเสื้อถือแต่ปลาเค็งติ
ปลาเข็งปลาคอปลาดุกปลาตะเพียนนี่แหละ
เอาเสื้อในเด้อมื้อแลงละป่น มื้อแลงจะให้บ่าวดำจัดการให้แล้วก็ป่นเมื่อคือเมื่อคืนนี่แซ่บเด้
ปลาเข็งบ่
ปลาดุก ป่นปลาดุก
ปลาเข็งก็แซ่บเด้เข็งมันตุ้ยเลย
ปลาเค็ง บ่เออปลาเค็งกับป่นบัดนี้ไม่ต้องไม่ต้องทอดนะปิ้นป่นเอา
อืม
ปะขับรถมืด ปั่นให้แม่หน่อย หายเทิงสุดนั่นละหาย ปิ้นอันนั้นน่ะ ปั่นปั่นปั่นหันแล้วก็มื้อนี้แล้วละพาเด็กปลูกก่อนโอ้ยได้ไปห้อยพวงมาลัยอีได้ไปเฝ้าโดมอีเนาะมื้อแลงพุ่นละเห็นนั่นก็
ปลูกแดงตัว
เออแรงๆพุ่นละยังละปลูก
ถึงข้างน้ำทางข้างนี้ ก็ลอยมันก็
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ
เราไม่เห็นหรอก
สวัสดีค่ะ